สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกด Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ หัวข้อ random ของเราในวันนี้นะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะ ล่าสุดของเขาเลยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะว่าช่วงนี้คุณเป็นเช่นใดบ้างนะคะ Temperance นะคะ The Fool นะคะ The Tower นะคะ Two of Wands นะคะ Justice นะคะสำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะธาตุราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับตัวคุณนะคะ มีชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีคนเกิดวันอังคาร มีคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ พลังงานที่ไพ่สื่อนะค่อนข้างที่จะเข้มข้นแล้วก็ทรงพลังมากๆนะคะ เป็นช่วงที่ตัวคุณพยายามที่จะ ตั้งสติแล้วก็ปรับตัวหาจุดที่พอดีให้กับตัวเองนะคะ คุณอาจรู้สึกว่าต้องบอกกับตัวเองว่าเหมือนต้องใจเย็นนะ ต้องต้อง balance ตัวเองทั้งเรื่องความคิดทั้งเรื่องอารมณ์ หรือว่าสถานการณ์รอบตัวนั่นเองนะคะ ลึกๆในใจของคุณนะมีความรู้สึกว่าอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ มากๆเลยอยากลองอยากเสี่ยงอยากที่จะออกจากจุดเดิมสิ่งเดิมๆนะคะ ถึงแม้ว่าในใจของคุณนะยังไม่ได้มีความมั่นใจมากขนาดนั้น แต่คุณก็อยากที่จะเสี่ยง อยากที่จะลองทำนั่นเองนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ คุณกำลังจะเจอการเปลี่ยนแปลงแบบที่ แบบที่คุณอะไม่ทันตั้งตัวนะคะ แบบที่คุณไม่พร้อมที่จะรับมือเลยนะคะ เป็นความเป็นความรู้สึกเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เรื่องงาน หรือสิ่งที่คุณวางแผนไว้ สิ่งที่คุณคิดว่าชัวร์นะคะ สิ่งที่สิ่งที่คุณคิดว่าชัวร์แล้ว แต่มันจะต้องเปลี่ยนไปนะคะ ในทางที่คุณไม่คาดคิดเลยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นอาจมาพร้อมกับความรู้สึกที่ล้มเหลวนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าสูญเสียในช่วงแรกนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเก่าๆเท่านั้นเองนะคะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเนี่ย พยายามที่จะให้คุณอะบีบบีบบังคับสถานการณ์ให้คุณเดินออกจากสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับคุณ จากสิ่งที่มันไม่ใช่สำหรับคุณ จากสิ่งที่ฉุดรั้งคุณมานานนะคะ สิ่งที่เหมือนแบบว่าดึงคุณไว้เพื่อไม่ให้คุณอะมีความก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง ทั้งๆที่ศักยภาพของคุณอะมันไปได้ไกลกว่านี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้ต้องจบลงต้องพังลง เพื่อที่จะเปิดเส้นทางใหม่ๆนะคะ เปิดเส้นทางรับสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมนะคะ หลังจากนี้นะคะ หลังจากการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณจะเริ่มค่อยๆ วางแผนอนาคตของตัวเองแบบจริงจังมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่อยากจะทำอย่างเดียวนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองนะคะว่า ว่ามันใช่จริงๆไหมนะคะ สุดท้ายนะคะ สิ่งที่คุณตัดสินใจในช่วงนี้นะคะ จะมีผลในระยะยาวๆ แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปแบบที่มั่นคง แล้วก็เป็นความรู้สึกที่คุณจะรู้สึกโล่งมากขึ้นนะคะ ไพ่ Justice เนี่ยสื่อว่าการเลือกของคุณนะคะ ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ เหมือนทำอะไรตรงมากับความรู้สึกจริงๆของตัวเองนะคะ ความรู้สึกในใจนะว่าคุณต้องการอะไร แล้วก็ลงมือทำได้เลยนะคะ แบบที่ไม่หลอกตัวเองนะคะ แล้วผลลัพธ์นั้นเนี่ยจะเข้าที่เข้าทางเองนะคะ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็มั่นคงกว่าเดิมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าคำถามกันเลยนะคะ ความรู้สึก อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณล่าสุดนะคะ ก่อนอื่นขอดูลักษณะความสัมพันธ์ของคุณและเขาหน่อยนะคะว่า ว่าช่วงนี้คุณเป็นเช่นไรกันบ้างนะคะ Knight of Wands นะคะ ในแง่ของลักษณะความสัมพันธ์นะคะ หมายถึงว่าเป็นความรู้สึกที่เร็วและแรง แล้วก็มีไฟมากๆนะคะ ตอนที่เข้าหากันเนี่ย มันจะเป็นความรู้สึกที่เข้าหากันโดยที่ไม่ลังเลเลยนะคะ อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยนำนำเหตุผลไปก่อนแล้วนะคะ มีความรู้สึกที่คุยกันแล้วเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากๆ มี passion มากๆนะคะ เป็นความรู้สึกที่ร้อนแรงรวดเร็วพุ่งแรงมากๆ แต่ข้อเสียก็คือความรู้สึกนี้นะคะ มันจะไม่นิ่งนะคะ ยังไม่ได้มีความมั่นคงเท่าไหร่ในความสัมพันธ์นะคะ เป็นความรู้สึกอาจจะเป็นความรู้สึกที่เร็วแล้วก็เบื่อง่ายนั่นเองนะคะ เป็นความรู้สึกที่ในบางช่วงเนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่ในบางช่วงเนี่ยอาจจะเงียบแล้วก็นิ่งกันไปนะคะ บางครั้งก็มาหาอยากมาหามี passion ที่แรง บางครั้งก็เงียบแล้วก็นิ่งไปนั่นเองนะคะ เป็นเหมือนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนั่นเองนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะล่าสุด Hierophant นะคะ The Sun ขอสิบใบนะคะ สิบใบหรือยัง โอเคนะคะสำหรับธาตุราศีของเขาคนนี้นะคะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ คนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ เพราะตัวเขาเนี่ยคือเหมือนมีความเกรงใจคุณอยู่นะคะ พลังงานของคุณเนี่ยพอได้เก้าเหรียญมานะคะ คุณดูมีความมั่นคงในตัวเอง ทั้งในเรื่องของอารมณ์วุฒิภาวะเรื่องงานนะคะ ซึ่งหน้าไพ่นะสื่อว่าเขาค่อนข้างที่จะให้เกียรติคุณมากๆ เกรงใจคุณมากๆด้วยนะคะ ถามว่าตัวเขานะรู้สึกยังไงกับคุณล่าสุดนะคะ ตัวเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มองคุณแค่เป็นความรู้สึกแค่ผิวเผินเท่านั้นนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่เก็บไว้กับตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ คือเหมือนรู้สึกเยอะ รู้สึกมากนะคะ รู้สึกเยอะมากๆ แต่ว่าไม่กล้าที่จะบอกคุณ ไม่กล้าที่จะพูดออกไปนะคะ ตัวเขามองว่า คุณนะเป็นคนที่ดีมากๆ แล้วก็ดูดีจังเลยนะ เป็นคนที่มีความมั่นคง เป็นคนที่เหมือนที่บอกค่ะด้วยเก้าเหรียญนะคะ เป็นคนที่ดูแพงนะคะ ในบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าไม่ค่อยกล้าเข้าหาคุณเท่าไหร่นักนะคะ แล้วตัวเขาก็รู้รู้สึกว่าคุณอะไม่ใช่คนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วก็แบบเหมือนเข้ามาเล่นๆแล้วก็หายไปนะคะ เขามองว่าคุณอะการเข้าหาคุณเนี่ยต้องจริงจังเท่านั้นนะคะ ในความรู้สึกของเขา เวลาคนคนนี้เขาอยู่กับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาสบายใจมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าได้เป็นตัวของตัวเองมากๆด้วยนะคะ ในบางครั้งเนี่ยตัวคุณนะคะ เวลาคุณทำอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยแบบที่ไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะ เหมือนในมุมมองแบบทำอะไรแบบเผลอๆเขาจำได้หมดนะคะ เขาจำได้จำรายละเอียด เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคุณได้หมดเลยนะคะ ลักษณะท่าทางทุกอย่างนะคะ เขาแอบดูแอบมองแอบสังเกตตลอดนะคะ คนคนนี้ แล้วตัวเขานะ พอแอบมองนะคะ ตัวเขาคนนี้ก็ เหมือนเก็บไปคิดต่อคนเดียวนะคะ เขารู้สึกผูกพันกับคุณมากๆเลยนะคะ เหมือนเหมือนรู้จักคุณมานานนะคะ รู้สึกแบบว่า เจอกันแป๊บเดียวนะคะ ก็รู้สึกว่า เหมือนมีอะไรบางอย่างที่มันเข้ากันได้นะ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่เหมือนทำไมสนิทไวจังนะคะทำไมมีความเข้าอกเข้าใจไวจังแบบที่ไม่ต้องพยายามเลยนะคะ ตัวเขานะคะคิดถึงช่วงเวลาดีๆ ค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ ช่วงเวลาดีๆที่เคยทำร่วมกันกับคุณ แล้วก็คิดถึงคุณบ่อยมากๆด้วยนะคะ แต่ในความคิดถึงนี้ก็มีความสับสนแล้วก็ลังเลอยู่นะคะ แต่ปัญหาก็คือนะคะ เขาไม่มั่นใจในตัวเองเลยนะคะ แล้วก็เขาไม่รู้ว่าคุณน่ะรู้สึกยังไงกับเขานะคะ มีความกลัวแล้วก็คิดไปเองคนเดียวค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวเขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งนะคะ เลยเลือกที่จะเก็บความรู้สึกไว้ก่อน ขอพักก่อนนะคะ ยังไม่กล้าขยับในตอนนี้นะคะ ตัวเขาถึงแม้จะนิ่งเนี่ย ตัวเขาก็ยังแอบส่องแอบมองคุณตลอดเวลานะคะ แล้วก็มีความคิดถึงคุณบ่อยมากๆนะคะ เป็นความรู้สึกที่ คือเหมือนแอบสังเกตอยากรู้ว่าคุณทำอะไร คุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะ ชีวิตของคุณโอเคหรือเปล่า มีความห่วงใย มีความแอบมอง แอบส่องแบบว่าห่วงห่วงคุณอยู่ไกลๆนะคะ ไม่กล้าที่จะเข้าหาแบบใกล้กว่านี้นะคะ ลึกๆนะคะ ตัวเขานะมีความรู้สึกอยากที่จะทักหาคุณค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆเลยนะ เป็นความรู้สึกที่ คือมีใจที่ร้อนรุ่มทั้งๆที่ก็เลือกขอพักขอนิ่งก่อนยังไม่กล้าขยับแต่ในใจนี่ร้อนรุ่มอยากจะมาเดี๋ยวนี้นะคะ อยากที่จะเข้าหาคุณนะคะ แต่มันก็เป็นความรู้สึกที่ คือเหมือนยังเบรกตัวเองไว้อยู่ว่าอย่าเพิ่งทักไปตอนนี้นะคะมันยังมีความไม่มั่นใจเหมือนที่บอกค่ะเขามีความเกรงใจคุณค่อนข้างมาก มีความรู้สึกไม่มั่นใจว่าคุณนะคิดเหมือนกันกับเขาหรือเปล่านะคะ ก็เลยนิ่งเงียบนะคะ มากกว่าที่จะบอกความรู้สึกไปนะคะ ในใจลึกๆเขานะคะ มีเรื่องบางอย่างที่เขาเสียใจแล้วก็คิดแล้วก็รู้สึกผิดอยู่ตลอดนะคะ ตัวเขารู้สึกว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยเหมือนใจเขานะคะ มันติดอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ อาจจะเป็นการกระทำหรือคำพูดที่เคยทำให้คุณเสียใจ หรือจังหวะ จังหวะบางอย่างที่ ที่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้พูดออกมานะคะ คือเหมือนอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจใช่ไหมคะ แล้วตัวเขาไม่ได้พูดคำว่าขอโทษ สิ่งสิ่งนี้แหละค่ะ มันติดอยู่ในใจเขาตลอดเวลา แล้วเขาก็รู้สึกผิดมากๆ คือเหมือนเขารักแต่เจ็บ แล้วก็รู้สึกผิดตลอดเลยนะคะ ในใจของเขานะมองว่าคุณเป็นคนที่ ควรให้เกียรติมากๆนะคะ คือเหมือนตัวเขานะ เหมือนที่บอกค่ะเก้าเหรียญนะคะ มีคุณค่าในตัวเองมากๆ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียวได้ ดูแลตัวเองได้ แบบที่ไม่ต้องการใคร แบบที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร ไม่ต้องให้ใครเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของคุณ ในมุมมองของเขานะคะ ก็เลยยิ่งทำให้เขาไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณอีกนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ ที่ตัวเขานะนอกจากจะมีความที่อายุน้อยกว่าแล้วนะคะ มีความเกรงใจคุณแล้ว คุณก็ยังเป็นคนที่ดูแพง ดูมีความมั่นคงในตัวเองนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะนะคะ เขาก็ไม่กล้าที่จะบุกเข้าจีบคุณนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่มีความรู้สึกมากนะคะ มีความรู้สึกห่วงนะคะ มันก็เลยได้แต่แอบส่อง แอบมอง แอบเป็นห่วงอยู่ไกลๆนะคะ แอบคอยดูว่าชีวิตคุณนะเป็นยังไงนะคะ โอเคบ้างไหมนะคะ มันมันเป็นการแอบส่องแอบมองมากกว่าที่จะเข้าไปพูดกับคุณตรงๆนั่นเองนะคะ สุดท้ายนะคะ ตัวเขาคนนี้เนี่ยความรู้สึกของเขานะคะ เขามีใจให้คุณนะคะ มันไม่ใช่ความรู้สึกแค่ผ่านๆเท่านั้นนะคะ เขามองคุณเป็นคนรักนะคะ เป็นคนที่ตัวเขาเนี่ยอยากจะคบจริงจังนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในจุดที่ต้องตัดสินใจนะคะ ระหว่างที่อยากจะเดินเข้าหาแบบจริงจังเลยไหมนะคะ หรือว่าจะถอยออกมา หรือว่าจะรอดูท่าทีก่อน หรือว่าจะนิ่งๆก่อนนะคะ มันมันยังขาดความมั่นใจในจุดนี้อยู่นะคะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณจะลงเอยยังไงคะนะคะ ขอถามไพ่ต่อนะคะ Seven of Wands นะคะ Three of Wands นะคะ แล้วก็ The Star นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ตัวคุณต้องมีจุดยืนที่เป็นของตัวเองที่ ที่แบบว่ามีความมั่นคง คือเหมือนไพ่นะสื่อว่าไม่อยากให้คุณลดคุณค่าลงไปเพื่อให้ใครมาชอบนะคะ คือเหมือนประมาณว่าคุณต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะ เป็นตัวของตัวเองในแบบที่คุณเป็นแล้วคุณสบายใจ ตัวเขาสบายใจนะคะ ไพ่สื่อว่าไม่อยากให้คุณลดคุณค่าในตัวเองเพื่อที่จะให้ใครมาชอบนะคะ เพื่อที่จะให้คนคนนั้นมาชอบ ถ้าเขาจะชอบเขาต้องชอบในแบบที่เป็นคุณนะคะ ในแบบที่เขาอกเข้าใจคุณนั่นเองนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ ตามหน้าไพ่นะสื่อว่า ช่วงปลายทางของความรักนะคะ มันเป็นช่วงที่คุณต้องมีจุดยืนของตัวเองที่ชัดเจนนะคะ คุณต้องชัดเจนกับใจตัวเองว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าช่วงแรกๆในความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ มันอาจจะมีแรงต้านนะคะ มีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้น หรือมีสถานการณ์หรือคนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ใช่เรื่องที่รุนแรงนะคะ เพียงแต่ว่าไพ่นะสื่อว่าไม่อยากให้คุณนะต้องลดคุณค่าในตัวเอง เพื่อเพื่อใครนะคะ เพื่อให้ใครได้มารักคุณจนคุณนะเสียความเป็นตัวของตัวเองแล้วคุณจะไม่มีความสุขนะคะ ต้องมีการอดทนแล้วก็รอจังหวะนะคะ แล้วทุกอย่างเนี่ย มันจะ มีความสุขทั้งคุณและเขานะคะ คือไพ่สื่อว่า ต้องเปิดอกคุยกันนะคะ มีการคุยกันวางแผนอนาคตร่วมกัน มีการเคลียร์ใจกันว่าคุณต้องการอะไร เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นะคะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ จะมีการเยียวยารักษาหัวใจกันเกิดขึ้นนะคะ จะมีการเคลียร์ใจเพื่อที่จะให้โล่งอกโล่งใจกันนะคะ จะไม่ได้เป็นการจบด้วยการพังลงนะคะ แต่จะเป็นการค่อยๆเยียวยารักษานะคะ เปิดใจคุยกันมากขึ้น เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ อาจไม่ใช่ความรักที่จะลงเอยแบบรวดเร็วนะคะ แต่มันจะเป็นความรักที่ คุณรู้สึกว่าพอได้คุยกันแล้วนะคะ เคลียร์กันแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกปลอดภัยแล้วก็รู้สึกจริงใจต่อกันนะคะ รู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้น พอได้พอได้รับรู้ว่าเขาต้องการอะไรคุณต้องการอะไรนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนอัปเดตความรู้สึกของเขาล่าสุดนะคะ เขามีใจให้คุณนะคะ แต่เขาก็มีความรู้สึกว่าเกรงใจคุณอยู่นะคะ และตัวเขาก็ อยากเดินหน้าความสัมพันธ์นะคะ แต่เขาก็ไม่มั่นใจว่าคุณรู้สึกกับเขาไหมนะคะไพ่สื่อว่าอย่าลดคุณค่าของตัวเองลงไปเพื่อให้ใครมาชอบเพื่อให้ใครมารักนะคะ จงรักคนอื่นในแบบที่เป็นตัวของตัวคุณนั่นเองนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะเจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ